แต่ถามว่าอันใดดีเลี้ยงในน้ำอย่างเดียวมันก็ดีอยู่ค่ะมันมัน
ครับ
ไม่ต้องถ่ายน้ำ
แม่นมันบ่ต้องเปลี่ยนน้ำจังซี่ค่ะแต่ว่าอันนี้มันก็สิคล้ายๆอยู่ในธรรมชาตินะ
ครับ อืม
แบบว่าอยู่ในนาแน่
มันจะแข็งแรงกว่าเนาะครับ
ค่ะ
แข็งแรงกว่าโตไวกว่า
แต่ว่าคันอยู่อยู่ในจังซี่อยู่ในบ่อดินจังซี่มันผันใหญ่เร็วกว่าค่ะแต่ว่าอยู่ในน้ำมันดีที่ว่าเราบ่ต้องเปลี่ยนน้ำจังซี่ค่ะ
ครับ อืม ครับ
มันก็ข้อดีมันก็บ่แตกต่างกันแต่ว่ามันก็แต่ว่าคันจังซี่มันก็ใหญ่ไว
สวัสดีครับ วันนี้ผมสิพามาเบิ่งเลี้ยงกบพิกัดกาบ้านดอนกระเล่นนะครับ ตำบลฮางโฮม อำเภอเมือง จังหวัดสกลนครครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับ แนะนำชื่อหนะครับ
ชื่อมิวค่ะ
เลี้ยงมาโดนแล้วบ่ครับ กบนะครับ
อันนี้รุ่นนี้รุ่นแรกประมาณสี่เดือนแล้วค่ะ
ครับ เลี้ยงจักโตนะครับ
รุ่นแรกเขาลงประมาณห้าพันโตค่ะ
อ๋อครับ
ค่ะแล้วก็รุ่นหลังมาประมาณสองเดือนอีกสามพันค่ะ
ครับ เป็นกบพันธุ์หยังครับ
อันนี้กบกบพื้นบ้านด้วยค่ะ
อ๋อ กบพื้นบ้าน
ค่ะอันนี้ก็มาทดลองเลี้ยง
ครับ
ทดลองเลี้ยงเบิ่งรุ่นแรกค่ะ
อืม ครับ จักเดือนแล้วครับนี่
อันนี้ประมาณสามสี่เดือนแล้วค่ะเดือนที่สี่
อ๋อ
ค่ะ
เริ่มจับขายแล้วบ่ครับนี่
จับขายตั้งแต่ประมาณสองเดือนครึ่งค่ะจับขายเรื่อยๆค่ะ
อ๋อครับ ขายจั่งใดครับโลละเท่าใดนะครับ
ตามออเดอร์ หน้าบ่อเราขายโลละร้อยค่ะ
ครับ
ค่ะ
อืม
แต่ขั้นมามาเอาหลายประมาณหาโลสิบโลขึ้นไปเขาก็ขายอยู่แปดสิบบาทเลยค่ะค่ะ
ครับ อ๋อ แต่มันจับง่ายนะครับ
อันนี้มันหลึงคนเลยค่ะมัน
อ๋อ ครับ
มันหลึงคนตัวใหญ่ๆกะติ
ครับ
ตัวละครึ่งโลละค่ะตอนนี้ขั้นตัวใหญ่
อืม ครับโอ้
คนน่ะ คนน่ะมันสิไปรีไปอยู่ข้างนอกคนน่ะ
โอ้ หลายนะครับ แต่มันจับง่ายนะครับ เลี้ยงจั่งซี้เนาะครับ
จับก็บ่ง่ายค่ะมันหลึงคนเพราะว่าเฮามาเล่นแล้วมันดูนะคะ
ครับ อืม พื้นที่นี่กว้างส่ำใดนะครับ หม้องเลี้ยงนะครับ
มองเลี้ยงกบนี่ได้ประมาณน่าจะงานหนึ่งได้ค่ะท่าน
งานหนึ่งครับ
ค่ะ
อ๋อ อันนี้ก็เป็น
อีกรุ่นหนึ่ง
รุ่นน้อยบ่ครับตัวนี้
ค่ะรุ่นรุ่นรุ่นมาทีหลัง
ครับ อืม เลี้ยงจั่งซี้ก็ดีเนาะครับ เลี้ยงจั่งซี้เนาะ
ค่ะ
มี อั่น เราให้อาหารแนวใดครับ
ตอนตอนแรกเขาก็ให้อาหารเช้าแลงด้วยค่ะตอนแรก
ครับ
พอพอเดือนที่สามเขาก็ให้แค่ตอนแรกค่ะมื้อเดียวค่ะ
ครับ อืม เปลืองอยู่บ่ครับอาหารนะครับ
ก็มื้อละประมาณ สองสาม โลนะคะต่อคาบเด้อค่ะประมาณ
อ๋อ
แต่ว่าหัวอาหารน่ะแพงแฮง
ครับ โลละเท่าใดครับ หัวอาหารเดี๋ยวนี้ครับ
อ่ากระสอบหนึ่งเนาะค่ะหกร้อยกว่าบาทหกร้อยเจ็ดสิบ
ครับ
ค่ะ
อ๋อ ครับ กระสอบ สอบหนึ่งได้โดนอยู่บ่ครับกระสอบหนึ่ง
สอบหนึ่งก็สิได้ว่างสองสามอาทิตย์ได้ประมาณนี้สองสามอาทิตย์ได้ค่ะประมาณ
ครับอืม จับขายหลายรอบแล้วบ่ครับ
ก็จับเรื่อยๆเลยค่ะตั้งตั้งแต่สองเดือนครึ่งเราก็จับเรื่อยๆลูกค้ามาสั่งเราก็จับ
ครับ
ลูกค้าโทรมาจับให้แน่เขาเจ้าสิเขามาเอาจั่งซี้ก็
อืม ครับ
ก็จับให้ค่ะห่าลางคนก็จับมาส่งแหน่จั่งซี้ค่ะละแวกนี้เนาะ
อืม ครับ
เพราะว่าอันก็อ่ามีสมาคมแม่บ้านอิหยังเขาเจ้ารู้จักจั่งซี้เขาเจ้าก็ก็ช่วยประชาสัมพันธ์พร้อมอิหยังจั่งซี้ค่ะ
ครับ ครับ อืม
เขาเจ้าก็ช่วยจับ
ครับ ลูกกบนี่เราซื้อมาตัวละเท่าไรครับ
ช่วยอั่น ตัวละหนึ่งบาทค่ะ
ตัวละหนึ่งบาทนะครับ
ซื้อมาใช่ตัวส่ำนี่ล่ะนิ้วโป้งนี่ล่ะค่ะตอนซื้อมา
อืม มีพวก อั่น งูพวกหยังเข้ามาอยู่บ่ครับนี่
งูก็มันเข้ามาก็บ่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 หลายส่วนน้อยค่ะเพราะว่าเราก็กั้นอันนี้สองชั้นเนาะอันผ้าดำกับผ้าแยงค่ะ
อืม ครับ
ก็สิมีอยู่มันมันอ้อๆแอข้างข้างนอกๆแต่ว่ามันเข้ามาบ่บ่บ่ได้อะนะคะ
อ๋อ ครับ
เราก็ย่างมาเบิ่งเรื่อยอยู่นะมันก็บ่ค่อยเห็นงูเข้ามากินปานใดแต่ว่าเห็นมาอ้อมๆแอ้มๆอยู่ข้างหลัง
ครับเลี้ยงแบบธรรมชาติเนาะ กึ่งธรรมชาติเนาะครับ
ค่ะ ใช่เพราะว่าแต่ก่อนหม้องนี้เราเป็นไร่นานะคะเราก็เลยเอามาเฮ็ดเป็นเป็นเลี้ยงแบบว่าเกษตรผสมผสานตอนนี้ค่ะ
อืม ครับ แต่ก่อนเป็นไร่นาเนาะ
ค่ะ แม่นแต่ก่อนก็คือหม้องนี้เป็นเป็นนาค่ะ
ครับ
ค่ะเราก็เลยลองมาเฮ็ดเบิ่ง
ก็เลย ครับ
ค่ะแต่ว่าก็ถือว่าได้ผลดี
ครับ
ค่ะ
น้ำเด้ครับ ได้เปลี่ยนได้หยังอยู่บ่ครับ พวกน้ำ
เปลี่ยนซุมื้อค่ะถ้าฝนตกเราก็เราก็เอาไดเวอร์สูบใส่ไดเวอร์สูบใส่บ่อใหญ่ค่ะเราก็เต่งมาใส่ใหม่จั่งซี้ค่ะ
อ๋อ ครับ อืม ใช้อันไดโว่สูบออกเนาะ
ค่ะ
อืม ครับ
<laughs> พอฝนตกนี่เราก็แบบว่าถ้าฝนตกมันเป็นไร่นาเนาะค่ะมันก็ขึ้นสูงเราก็สูบออกจั่งซี้ค่ะ
กบ ครับ อืม กบมันมีกัดกันอยู่บ่ครับ
กัดกันมีค่ะมีกินกันกัดกันตอนน้อยน้อยแฮ่งกัดกันหลายค่ะกัดกันกินกันจั่งซี้แหมค่ะหลาย
อ๋อ อ๋อ ครับ เราแก้ปัญหาแนวใดครับ
เราก็พยายามพยายามมาเบิ่งดู๋ดู๋เลยค่ะช่วงแรกแรกช่วงที่เอามาใหม่ใหม่
อ๋อ ครับ
เพราะว่ามันมันมันเป็นปกติของกบมันสิกัดกันเดะกัดกันแล้วก็กินกันค่ะ
ครับ โอ้ ครับ
ประมาณนั้นสู่สู่รุ่นค่ะมันสิกัดกันแล้วก็จะกินกัน
อืม
ตอนน้อยๆแต่ว่าตัวใหญ่ๆมามันบ่ค่อยปานใดก็สิมีแต่ขบขบขากันแต่ว่ามันก็บ่กินกันหลายคือน้อยอะนะคะแต่ตอนน้อยๆเราต้องมาเบิ่งดู๋ดู๋มาแยกมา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 ซอมเบิ่งจั่งซี้ค่ะ
ครับ ตายเด้อครับ มีตายมีหยังอยู่บ่ครับ
รุ่นรุ่นแรกนี่ตายเยอะค่ะเพราะว่ารุ่นแรกนี่เราเอามาแล้วเราเอามาลงใส่อันนี้เลยแต่ว่าพอรุ่นสองปุ๊บเราก็เลยเฮ็ดกระชังน้ำค่ะพอเราเฮ็ดกระชังน้ำแล้วตายอัตราการตายคือน้อยค่ะแต่ว่าอันแรกนี่เอามาเพราะว่ามัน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 ร้อนเนาะเราเอามาช่วงหน้าร้อนเพราะว่ามัน
ครับ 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 อืม
มันก็เลยแบบว่าร้อนแล้วก็พายุเข้าจั่งซี้ก็ตายค่ะมันช็อกตายค่ะ
ครับ
แต่ว่าพอเอามาพอเรารู้แล้วอะเราเราก็เลยลองเฮ็ดกระชังน้ำเอาอยู่ในน้ำตายร้อยละบ่ฮอดสามสี่เปอร์เซ็นต์
ครับ
แต่ว่าเอามางวดแรกตายตายเอามาห้าพันตายมื้อละเป็นร้อยค่ะ
โอ้ ครับ
สามมื้อแรกตายหว่างสิบ่เกือบห้าร้อยพู้นบ่ค่ะช่วงแรกๆนะรุ่นแรกที่เอามาค่ะพอนี้เราก็เลยพอรุ่นสองรุ่นสามสามรุ่นแล้วเนาะประมาณนี้สามรุ่น
ครับ
พอรุ่นสองรุ่นสามเราก็เลยลองเอาลงใส่กระชัง
ครับ
กระชังเอาลงอนุบาลในกระชังตายน้อย แต่ว่ามีปัญหาก็คือ นก
อ๋อ นกก็มาบ่ครับ
นกมากิน <laughs> ไม่ตายแต่ว่าคือนกเพราะว่ากระชังกระชังมันเป็นกระชังเปิดเนาะค่ะ
ครับ ครับ
เวลาเฮาบ่อยู่เห็นนกมันก็มากินค่ะกบไม่ตายแต่ว่าศัตรูพืชเอ้ยศัตรูของของกบก็คือนก
อืม ครับ
ค่ะ
อืม อืม
แต่ว่ากบอันนี้มันหลึงคนอยู่ได้มันแบบ
ครับ บ่เป็นหยังเนาะ
ว่าเป็นหยังค่ะมันมันหลึงมัน
อ๋อ
เนี่ยล่ะ
ครับ
นั่น
ประมาณจักขีดครับ รุ่นนี้ครับ
ตอนนี้ประมาณสามสี่ตัวโลนะคะตอนนี้เด้
สามสี่ตัวโลเนาะ
ค่ะ อันนี้คือเลี้ยงรุ่นประมาณสี่เดือน
ครับ
ประมาณเนี้ยค่ะ ถ้าตัวเนี้ยเบิ้งขอเบิ้งเนี้ยขอเบิ้งเนี้ยขอเบิ้งเนี้ยถ้าปานนี้ก็ประมาณห้าตัวโลค่ะ
ครับ
แต่ว่าขั้นตัวแบบเมื่อกี้นี่
อืม ครับ
ประมาณน่าจะสามตัวโลสี่ตัวโลเนี่ยแหละขอเบิ้งเนี้ยขอเบิ้งเนี้ย
ครับ
ถ้ารุ่นใหญ่จังสิค่ะ
อืม
ประมาณสี่ตัวโลนี่ก็สิมีสามสี่ห้าตัวโลค่ะตอนนี้นะ
ครับ อืมครับ
ประมาณ
เราเลี้ยงหลายหลายนี่มันดูแลยากอยู่บ่ครับ ถ้าเลี้ยงหลายหลาย
บ่เด้ค่ะ เพราะว่าเราก็มีประสบการณ์จากรุ่นแรกเนาะพอรุ่นสองรุ่นสามมามันก็มันก็บ่ยากเพราะว่าเราก็รู้แล้วว่า
ครับ
มันสิเป็นหยังแหน่มันสิมีไอ้กระแตวินเนาะที่ว่า อ่ะมันหมุนติ้วติ้วติ้วนะอ่ะตัวใดคือจังตัวใดป่วยขาแดงจังซี่เราก็แยกออกจังซี่ค่ะ
ครับ อยากออกไปอยู่
แม่นแยกออกไปอยู่
รักษาบ่ครับ
โรงพยาบาลโรงพยาบาลกบ ไปแยกจะข้าวนึงไปรักษาแล้วก็
ครับ
คราวเดียวมันก็มันก็
อืม
เซาเด้ค่ะ
ครับ
ค่ะแต่ว่าเราต้อง
อันนี้ปลูกข้าวบ่ครับนี่
อันนี้ปลูกข้าวเอาเอาเอาข้าวมาหว่านให้ให้เพิ่นได้ส้นตอนแรกๆมันเป็นโล่งเนาะมันเป็นไร่นาโล่งค่ะ
ครับ เฮ็ดเป็นธรรมชาติเนาะ
ค่ะ ก็คือเราก็เลียนแบบธรรมชาติมากที่สุดให้มันอยู่ได้แต่ว่ามันก็ส่วนมากมันก็สิไปส้นแน่น
ครับ ครับ
กอไผ่
อืม
ค่ะเพราะกอไผ่นี่เราก็หัวแต่เอามาลงพร้อมๆกับกบสี่เดือนประมาณนี้แหละค่ะ
ครับ มีเต้นออกไปทางนอกอยู่บ่ครับ
หน่อย
บ่ค่อยเต้นเนาะ
หน่อยเพราะว่า
ครับ
มันสูงเนาะนอกจากว่ามันจะมุดจังซี้มันสิขุดรูจังซี้จ้ะ
ครับ อ๋อ ขุดรูก็มีเนาะ
ขุดรูขุดรูแล้วก็ <laughs> ส้นออกไป เต้นบ่ค่อยมีปานใดค่ะ
อ๋อ
เพราะว่า
บ่ค่อยดื้อเนาะ
เพราะว่าเฮาเฮากั้นสูงเนาะ
ครับ
มันก็สิมีอยู่ที่มันขุดขุดมันกบมันสิมักมักขุดอยู่แล้วเนาะคือจั่งอันนั้นมันสิขุดอยู่ในรู
ครับ อืม
บัดนี้มันไปขุดใกล้ๆหม้องที่เฮาอั่นเฮาเฮาแอ้มจั่งซี้ค่ะมันก็สิออกไปได้
ครับ อ๋อ อันนี้ก็จับเอาง่ายง่ายเนาะครับ
ค่ะ แต่ว่ามันออกไปมันก็สิสิอยู่นำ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 ที่เฮานี่ล่ะมันบ่ไปไสก็เห็นอยู่ไปบ่อใหญ่จั่งซี้ก็มีอยู่ค่ะมีอยู่แต่ว่าบ่หลาย
ครับ ครับ ครับ
อ้าวตัวนี้คือใหญ่แท้เธอ
อืม
<laughs> โอ้อันนี้รุ่นรุ่นสุดท้ายแต่ว่ามันตัวโตมาก
ครับ โอ้ย
ตายบ่ตายบ่หัวแตกเลย
โอ้
รุ่นสุดท้ายแต่ตัวโตมากเลยอันนี้
ครับ เราเลี้ยงในแบบดินนี่กับแบบเลี้ยงใน ในน้ำนี่มันจะแตกต่างกันอยู่บ่ครับ
ได้ดีเลี้ยงในน้ำอย่างเดียวมันก็ดีอยู่ค่ะมันมัน
ครับ
ไม่ต้องถ่ายนะ
แม่นมันบ่ต้องเปลี่ยนน้ำจังซี่ค่ะแต่ว่าอันนี้มันก็สิคล้ายๆอยู่ในธรรมชาตินะ
ครับ อืม
แบบว่าอยู่ในนาแน่
มันสิแข็งแรงกว่าเนาะครับ
ค่ะ
แข็งแรงกว่าโตไวกว่า
แต่ว่าคันอยู่อยู่ในจังซี่อยู่ในบ่อดินจังซี่มันผันใหญ่เร็วกว่าค่ะแต่ว่าอยู่ในน้ำมันดีที่ว่าเราบ่ต้องเปลี่ยนน้ำจังซี่ค่ะ
ครับ อืม ครับ
มันก็ข้อดีมันก็บ่แตกต่างกันแต่ว่ามันก็แต่ว่าคันจังซี่มันก็ใหญ่ไวอยู่ในน้ำมันก็มันก็ดี
ครับ
<laughs> มันก็ดี
ครับ
แต่ว่าอยู่ในน้ำเราก็ต้องหาคล้ายๆไม้ไผ่เนาะมาสานสานสานแล้วก็เอาเอาขวดพลาสติกค่ะไปไปไปอยู่ใส่ข้างใต้เพื่อจะให้ไผ่มันลอยแล้วก็ให้กบมันมันง่อยอยู่จังซี่ค่ะค่ะเพราะว่ามันก็มันก็ต้องอยู่ทางบกนำ
ครับ อืม ครับ ครับ
ค่ะ
เรื่องตลาดนี่เป็นจั่งใดครับ ขาย การขายนี่มัน
ตอนนี้ก็มีแต่มีแต่ขายขายปลีกขายตามตามบ้านค่ะแล้วก็
ขายยากอยู่บ่ครับ ครับ
มีพ่อค้าสิมารับซื้ออยู่แต่ว่าเขาให้ราคาเขากดราคาเราหลายโพดเราก็เลยเลือกที่จะขายเองค่ะ
ครับ
ค่ะ
ส่วนมากขายในบ้านเนาะครับ
ค่ะขายในบ้านแล้วก็อ่าคนที่เขาไปรับกับเขามาเขาก็บอกว่าเขาก็รับซื้อรับซื้อกลับเขาจะเอาไปเฮ็ดพ่อพันธุ์แม่พันธุ์จังซี่ค่ะ
ครับ อืม รอให้มันอายุครบเขาก็ซื้อกลับนะครับ
ใช่ใช่ค่ะเขาก็สิมาเวียนคืนเขาก็สิขายเขาก็สิมาซื้อกับเราโลละร้อยคือเก่า
อืม ครับ
ค่ะไอ้คน
อันนี้อั่น ซื้อมาทางใดครับ ลูกกบนะครับ
อ่าซื้อมาจากบ้านอ่าใกล้ๆสนามบินนะคะบ้านบ้านน้อยค่ะ
อืม ครับโอ้
ค่ะ
ดีนะครับ รับซื้อกลับคืนนะ
เขารับซื้อกลับโลละร้อย
ครับ
แต่ว่าเขาอ่าประมาณเดือนสิบเอ็ดสิบสองพุ่นละค่ะเขาสิเอามาเฮ็ดพ่อพันธุ์แม่พันธุ์
ครับประมาณ เจ็ดแปดเดือนเนาะ
ค่ะประมาณนั้นนะคะช่วงนี้เขาก็ขายไปเรื่อยๆขายหน้าบ้านขายนั่นหยังก็พอได้ขายอยู่นะคะขายได้ขายคู่มือ
ครับ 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 อ๋อ ได้ขายตลอดนะครับ
ได้ขายตลอดค่ะแต่ก็บ่แม่นว่าได้ขายหลายคือเขาเอาไปออกตลาดเพราะว่าเขาบ่ได้ติดตลาดติดต่อตลาดนะคะเขาขายแต่นำบ้านนำหยังจังซี้แต่ว่าเขาเจ้าก็มาสั่งจังซี้คนในบ้านเขาเจ้าฮู้เขาเจ้าก็มาสั่งมาหยังจังซี้ค่ะ
ครับ ครับ
ได้ขายคู่มื้อค่ะขายกบขายปลาขายไข่ไข่ก็ได้ขายคู่มื้อก็ติดต่อมาได้เด้อค่ะอ่าเสรีฟาร์มค่ะอยู่สกลนครแถวๆสนามบินสกลนครนะคะค่ะ
คือ ครับ ครับ ครับ
search เข้าไปใน Google ในอันในเพจก็มีค่ะจะมีเพจเสรีฟาร์มนะค่ะก็จะมีเบอร์โทรอีหยังอยู่ในนั้นอยู่ค่ะ
ครับ อืม ครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
เบอร์หยังครับ
เบอร์ศูนย์หกหนึ่งหกหกศูนย์เก้าสองเก้าสามค่ะ
ครับ
ค่ะ
สำหรับมื้อนี้ก็ขอบคุณหลายนะครับ ที่ให้ความรู้เกี่ยวกับการเลี้ยงกบนะครับ
ค่ะยินดีค่ะ
ขอบคุณผู้รับชมแล้วก็ฝากกดติดตามเพื่อสิมีคลิปใหม่ๆนะครับ ขอบคุณครับผม
ขอบคุณค่ะ